มา มา เลขเข้ามา วันนี้อยู่กับไลฟ์สด Dukdik Channel ไลฟ์สดที่ 2 ของ Dukdik Channel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดอะไร ผมก็จำชื่อไลฟ์สดไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวขอลบ YouTube ออกก่อนแป๊บหนึ่ง ไลฟ์สดผมมีชื่อว่าอะไร ทุกคนช่วยดูไลฟ์สดชื่อว่าอะไรให้หน่อย ไลฟ์สดผมชื่อว่าอะไร ใครที่ตอบถูกว่าไลฟ์สดผมชื่อว่าอะไรคนแรก รับไปเลย 5 โรบัค พูดเล่น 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 25 โรบัค ถ้าคุณได้อยู่ในกลุ่มนะ ล้างทั้งหมด ล้างทั้งหมด เคดี เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง ขอโทษที่ไอรอนานนะทุกคน พอดีเมื่อกี้ไปจัดการไก่มานะ ทำไมไม่มีคนดูเลยวะ ทำไมไม่มีคนดูเลยวะ คนคอมเมนต์ก็ไม่มี วันนี้อารมณ์ดี ว่าจะมาแจกบัค วันนี้ว่าจะมาแจกโรบัค ทำไมไม่มีคน มาแล้ว มาแล้ว จัดไปเลย โอ้ย นี่ผู้ดูแลกลุ่มไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขอ อ๋อ ไม่ใช่ หยุดก่อนแป๊บหนึ่ง มา มา เย่ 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 อะไร แกได้อยู่ในกลุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะส่งชื่อ เดี๋ยว อย่าเพิ่งส่งชื่อนะ ใครส่งชื่อมาก่อนเนี่ยโดนแบนแน่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลับมาแล้ว เดี๋ยวผมมานะแป๊บแป๊บหนึ่ง มา ผมจะเปิดให้ส่งชื่อแล้ว ผมจะเปิดให้ส่งชื่อแล้วนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงมีเสียงเข้า stream แป๊บแป๊บ มาผมกลับมาแล้ว อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา ผมกลับมาแล้ว เกือบตาย เดี๋ยวผมจะขีดเส้นกั้นนะ ใครส่งเดี๋ยวผมจะให้ตอบ ผม กลับมาแล้ว ผมจะขีดเส้นกั้นแล้วให้ตอบคำถาม เดี๋ยวผมจะขีดเส้นกั้นนะ ใครส่งเดี๋ยวผมจะให้ตอบ ผม กลับมาแล้ว ผมขีดเส้นกั้นแล้วขีดเส้นกั้นแล้วตอบคำถาม ตอบคำถาม ผมจะขีดเส้นกั้นนะคลิปแรกของผมมีความยาวทั้งหมดกี่นาที ครับเอาแล้วครับ คลิปแรกของผมมีความยาวทั้งหมดกี่นาที ความยาวทั้งหมดกี่นาทีเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ คลิปแรกของผมมีความยาวทั้งหมดกี่นาที มาครับ คลิปของผมมีความยาวทั้งหมดกี่นาที โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีคนตอบนะครับ มีคนตอบไปดูแป๊บ โอ้โห ไปดูแป๊บเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นกั้นไว้ใหม่นะ เดี๋ยวถ้าไปตอบก่อนยังไม่ได้เลยนะ คลิปแรกของผมความยาวกี่นาที เอาแล้วครับ 8 นาที 26 วินาที ตอบมาเลยครับ เฉลยแล้ว 8 นาที 26 วินาที ใครตอบก่อนครับ ผมโอนโรบัคให้ทันที คุณโอ8 26 ไม่ใส่ชื่อล่ะครับ ชื่อโรบอกคุณล่ะ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นกั้นไว้ก่อน เอาแล้วครับ ขีดเส้นกั้นไว้แล้ว ครั้งต่อไปคุณต้องตอบเวลาแล้วก็ตอบชื่อโรบอกของคุณมาด้วย แล้วผมจะได้โอนไปให้ ตอนนี้ครับ เหมือนว่าเขาจะไม่อยู่นะครับ เหมือนว่าเขาน่าจะไปดู เอาจำชื่อโรบอกไม่ได้งั้น คนแรกนะครับ สละสิทธิ์นะครับจำชื่อโรบอกไม่ได้ครับ คนแรกสละสิทธิ์แล้วครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการนั่งคุยนะครับ ถามคำถามมาได้เลยครับทุกคน ยังจะไปดูแป๊บอีกคุณโดนสละสิทธิ์แล้ว คุณจำชื่อโรบอกไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณก็เป็นผู้ดูแลกลุ่มอะเดือนหนึ่งได้อยู่แล้ว เดือนละ10 โรบัค อุ้ยจำไม่ได้หรือไง คุณจุธามาศเอ้ย อ่านไม่ออกว่ะ อ้าว เดี๋ยวผมมาแป๊บ